19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล Puññassidāni katassa ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ Yānaññāni katāni me จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ Tesañca bhāgino hontu และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Sattānantāppamānakā Ye piyā guṇavantā ca คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ Mayhaṃ mātāpitādayo มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā me Cāpyadiṭṭhā vā ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น Aññe majjhattaverino และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก Te bhummā catuyonikā เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ Pañcekattuvokārā มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ Saṃsarantā bhavābhave ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาท่านเองเถิด ทานเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāya puññānaṃ เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาย Anumodanahetunā ที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร Averā sukhajīvino อยู่เป็นสุข เป็นสุข อยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā sijanaṃ subhā ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ